จับล้อออกพ่อใหญ่โยโย่ จับล้อ จับล้อบ่
ได้นะ ได้นะ ได้
ประกอบคืนให้เขา เปียก ประกอบคืนให้เขา เฮาสิบาย เฮามีงาน ประกอบคืนให้เขา เจ้าจะได้ซ้อม เขาเจ้าจะบ่ได้จ่ม ประกอบคืนให้เขา
เอาเปียกมานี่
เปียงหน่อยได้ประกอบเนี่ย
เดี๋ยวแม่บีมนะ เอาเดี๋ยวเมื่อกี้เราหมุนแล้วจำได้ไหมตรงไหนที่เดิม ตัวนี้น่ะมันจะไม่มี
สักบ่ายโมงก็ได้
เดี๋ยวหนูบอกแม่
บ่ายโมงหรือเที่ยงครึ่งก็ได้ ไม่หรอกแกนัดเที่ยงไงแกนัดเที่ยงแกนัดเที่ยงแต่ว่าเผื่อที่จะเสร็จอีกครึ่งชั่วโมงเพราะมากินข้าวกินอะไรให้มันเสร็จเลยไง
เที่ยงอะไรเนี่ย
เออ
เดี๋ยวค่อยปล่อยแล้ว
ไอ้ตุ้ยว่าหมดก็
เอาเอาหนูเรา
คันเดียวนะ ตัวนี้ ชุดนี้แล้วก็นี่สามตัว
ไม่หมด
แต่ว่าตัวนี้เขาสามารถเอาขึ้นคันอื่นได้แต่ว่าใช่ปัญหา แต่ว่าตัวขานี่ต้องเอาขึ้น
ปัญหาคือเก่า ปัญหาคือเก่าถ้าอยู่คันเดียวกันน่ะได้ถ้าอยู่คนละคันน่ะไม่ได้
แยกชิ้นใช่ไหม
ถ้าแยกชิ้นน่ะ
มีปัญหา
มีปัญหาแน่
โอ้ พี่กุ้งรถ คลิปยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมทุกอย่าง
ที่เป็นไฟ
ใช่ไม่คนละคันนะเป็นคันใหม่แล้ว
เอาแล้วคันนั้น
ที่เป็นไฟไหนอะ
ที่เป็นไฟคอสตูมอยู่ข้างบน
อ๋อคันเดิมคันเดิม เป็นคันเดิมคันสีนั่นเหมือนเดิม
โคตรชิค
ดูการนี้ยิ่งซื้อผ้ามาลงเองด้วย แล้วก็เต็นท์ก็จะขึ้นเองด้วยจะไม่ให้ทีมคอนวอยกลางเดี๋ยวกางเอง สั่งเต็นท์2x3มาลงทั้งหมด6หลัง เผื่อเอา8หลัง แล้วให้มันใช่แล้วให้มันอยู่ในนั้นเลย คือล้อมเต็นท์ใครเต็นท์มัน <laughs> คือก็จะ feel แบบว่าคือโอเคฝนมาใช่ไหมไม่เป็นไรค่ะวางบนโต๊ะห้อยบนคือล้อมเลยค่ะไม่เบียก
ตอนฝนตก
นี่แหละถ้าเป็นเต็นท์ใหญ่อ่ะมันดูแลไม่ได้
อ๋อมันใหญ่เกิน
เพราะมันใหญ่เกินแล้วฝนมันสาดพอฝนมันสาดปุ๊บมันทำอะไรไม่ได้อยู่ตรงข้างล่างไงแต่ถ้าว่าพอมีเป็นเต็นท์เล็กเนี่ยสมมติว่าเป็นเต็นท์เล็กอ่ะเราสามารถเอาผ้าล้อมแต่ละเต็นท์แต่ละเต็นท์ได้ แล้วการดูแลรักษามันจะง่ายกว่ากันในหนึ่งว่าถ้าวันไหนงานไหนที่มันไม่ มันเป็นลานกว้างๆเงี้ย ลม พี่ๆเขาก็ไม่ได้มัดเต็นท์ให้เราไง สู้เป็นเต็นท์เล็กเรามัด มันจะง่ายกว่า
ใช่
ไม่ได้นะ
แต่ราคาก็เท่าๆกัน10,000กว่าบาทเหมือนกัน
รวมๆแล้ว
รวมๆแล้วราคาเต็นท์ก็10,000กว่าบาทเหมือนกันมีราคามีค่าเท่ากัน กับซื้อตัวใหม่ก็ ถ้าจะออกตัวใหม่ให้มันก็มีค่าเท่ากันอะ ไม่ได้แตกต่างเลย แตกต่างที่ว่าคุณไม่ต้องมาเสีย เงินจ้าง เขาอีกเพื่อจะมาแต่ละงาน อันนี้คือให้คอตูมเขากางเองทำเองหมดเลย ขึ้นเองหมด และไม่ต้องมานั่งดูแลให้พวกฉันด้วย แล้วมันจะเป็นอย่างหนึ่งคือ เจอพื้นที่ไหนที่มันแคบ เต็นท์เล็กมันสามารถแทรกได้ แล้วสามารถเอาคนไปวางตรงนั้นได้ แต่ถ้าเป็นเต็นท์ใหญ่อ่ะ มันไม่สามารถที่จะแทรกได้เลย คือมาตรฐานมัน4 คูณ 8ก็ต้อง4 คูณ 8ตรงนั้น แต่ว่าเต็นท์เล็กมัน2 คูณ 3อ่ะซอกตรงนี้นะลูก หัวนี้อยู่ตรงนี้นะลูกหัวนี้นึงนะ มันยังไปตามซอกตามมุมได้ไง นี่ก็เลยคิดว่าเออ ถ้าเราปรับตรงนี้จะไม่ดีกว่าเหรอ คือจอดตรงไหนก็ได้แล้ว costume โดยที่ไม่ต้องกว้างอย่างเงี้ย
มันบิดได้นะ
ใช่ ก็เลยเนี่ยจะคุยกันอยู่ เพราะยังไงฤดูกาลนี้คุณก็ต้องเปลี่ยนเต็นท์ใหม่ให้หมอลำอยู่แล้ว
พี่กุ้งไปกับวงใหญ่หรือไปกับวงเล็ก
วงใหญ่วงเล็กไปไม่ได้ เพราะว่าต้องดูแลทั้งหมดตั้งแต่หัวหน้า ยันลูกกระจอก <laughs> ยันลูกกระจอกคอนวอย
ยังไม่มี
เราจะไม่พูดเพราะว่า นะ <laughs> อยู่ไหนก็ดีหมดราคา ขอให้ได้อยู่ เพราะว่าเล็กก็เกือบ2แล้ว ใหญ่ก็25แล้ว25ใหญ่25เล็กก็จะ200แล้ว18 19แล้วเดี๋ยวนี้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ก็25ยังรวมสปอนเซอร์นะ สปอนเซอร์อีก30นะM150อีก30งานนะ
อ๋อหมายถึงว่าวงเล็กก็คือ150
วงเล็กเนี่ย150บวกอีก30เป็น108แล้วกับสปอนเซอร์ ส่วนวงใหญ่เนี่ย25แต่ยังไม่รวมสปอนเซอร์
365 วันเลย
แม่นหมายถึงว่าให้เขา
365ไปแล้ว27จะไป300แล้ว
เอาสามหูแล้ว
มันอยู่ตรงกลาง
เอางานทางหูติดโอ้ยน้อยเดียวน้อยเดียว
ของเขาไปมันอยู่ตรงกลางอยู่แต่ว่าเขาเจ้าสิมาเต้นระบบสองทุ่มเที่ยงนี่ก็สิพาเด็กน้อย
นิดเดียว งัดออกงัดออกงัดออก งัดออก
เพราะว่าสร้างเขาเจ้า
นี่